สวัสดีครับผมณัฐพงศ์ เอ โฟร์ เอส เกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเขื่องในครับนะครับเราอยู่ในสวนไร่อ่าสวนไร่ของยางพารานะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ชื่อบุ๋มค่ะไพวันหมื่นสุขค่ะ
คุณบุ๋มไพวันหมื่นสุขอ่าสวนยางพารา
ค่ะ
กี่ไร่ครับผม
สองไร่ครึ่งค่ะ
สองไร่ครึ่งเองนะอ่า
ค่ะ สองไร่สองงาน
มีประสบการณ์การใช้ โฟร์ ทรี และไบโอแบ็กฉีดเองไหมครับ
ฉีดเองค่ะ
ฉีดเองนะ
ค่ะ
นะครับฉีดตามสูตรเลยนะ
ค่ะ
ฉีดหน้ายางกับฉีดรอบโคน
ค่ะ
อ่าโอเคฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
หลายครั้งแล้วค่ะจำไม่ได้แล้ว ขยันก็ฉีด <laughs> เพราะว่าปุ๋ย
อ๋อ เพราะเราปุ๋ยเราไม่ได้ใช้อ่าที่ทราบมาปุ๋ยไม่ได้ใช้เลยใช้แต่ของเราอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
อ่าแน่นอนผลผลิตนะครับแต่เดิมได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณไม่ถึงร้อยโลค่ะ
ไม่ถึงร้อยโลเจ็ดสิบแปดสิบโลประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอใช้แล้วเป็นไง
ก็ร้อยขึ้นค่ะ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ
อ๋อเดี๋ยวนี้ได้ถึงร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เมื่อเช้าก็เพิ่งเก็บเอาไปขาย
ขายเมื่อวาน
ขายเมื่อวานแล้ว <laughs> ได้ตังค์แล้วเรียบร้อยโอเคครับเอ่อที่ท่านเห็นด้านหลังผมตอนนี้ยางพาราเราอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดปีแล้ว
ประมาณเจ็ดปีนะครับก็กำลังรุ่นรุ่นสาวๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะรุ่นสาวๆที่ท่านเห็นนะครับตอนนี้เดือนเอ่อเดือนกุมภาเนาะ
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเป็นช่วงที่เขาพักหน้ายางแล้วเพราะว่าใบจะร่วงหมดแต่พอใช้โฟทีและไบโอของเราท่านดูครับ
ใช่
ใบเขียวสดสวยต้นสวยมากครับไม่มีโรคหน้านึ่งเลยครับนะแต่ก่อนมีโรคหน้านึ่งไหมครับ
ก็มีค่ะ
มีแล้วแล้วเป็นยังไงบ้าง
ฉีด ฉีดเรื่อยๆค่ะ
ฉีดเรื่อยๆ
ค่ะ
กลับมากรีดได้โอ้เดี๋ยวพาเราไปชี้ให้ดูหน่อยเนาะ
ค่ะ
นะครับพาพาเราไปชี้ดูหน่อยว่าไอ้ต้นต้นต้นไหนมันเคยหน้าตานึ่งแล้วกลับมากรีดได้อ่าแต่ตอนนี้ให้ท่านผู้ชมดูด้านข้างทางด้านขวามือเรา ใช่ไหมครับตอนนี้ของเขาไม่ได้กรีดนะครับท่านผู้ชม นะฮะอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะฮะแต่ตอนนี้พักหน้ายางไม่ได้กรีดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าใบร่วงหมดแล้วนะแต่มาดูของเราครับหันกล้องมาดูฮะตอนนี้ยังเขียวสดอยู่เลยครับสุดยอดมากๆครับเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ โฟร์ ทรี และไบโอแบ็กทำให้เราได้มีรายได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมอ่านะครับตอนนี้ก็คือไม่ไม่ได้พักใช่ไหม
ไม่พักค่ะ เพราะน้ำยางยังหยด
โอเค
สวนอื่นมันไม่มีน้ำยาง
อ่า
เขาบอกไม่มีน้ำยาง
อ่าเดี๋ยวพาเราไปดูอ่าต้นที่หน้ามันตายแล้วไม่ได้กรีดแล้วกลับมากรีดได้ครับไปดูกันครับ อ่าโอเคครับ ก็เมื่อกี้เราก็ไปลองกรีดกันเล่นๆมาต้นสองต้นน้ำยางไหลดีครับนะไม่มีปัญหาเลยทั้งทั้งที่เป็นช่วงอ่าสามสี่โมงเย็นเนาะ
ค่ะ
อ่าปกติคุณบุ๋มกรีดกี่โมง
ตีสี่ตีห้าค่ะ
อากาศเย็นๆสบายแน่นอนน้ำยางไหลดี
ค่ะ
ผลผลิตได้เพิ่มเกือบสองเท่าครับเจ็ดสิบแปดสิบโลเป็นร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโลใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็ปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ได้ใช้เลยใช้แต่โฟร์
ค่ะ
ทรี และไบโอ
ค่ะ
อ่าของพี่บุ๋มไม่มีปัญหาเรื่องหน้ายางตาย
ค่ะ
นะแทบไม่มีเลยเท่าที่ดูเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราฉีดบำรุงมาตลอด
ค่ะอันนี้
ใช้มาหลายเดือนละ
ตัวนี้หน้ายางแล้วก็ตัวนี้บำรุง
อ๋อคือตัวนี้ฉีดหน้ายางแล้วตัวนี้บำรุงลงโคน
ค่ะ ค่ะ
ตามสูตรเป๊ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางพาราแล้วก็ยังต้องกรีดเพื่อสร้างรายได้อยู่ครับ
ค่ะ แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าดีมากค่ะ เพราะว่าประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนค่ะ
อืม
โอเค
เราใช้เองแล้วด้วย
ใช้เองแล้วด้วยค่ะ คือถ้าตอนนี้ก็คือถ้าปุ๋ยเม็ดก็คือไม่มีผลก็คือมันจะยังไม่มี แต่ว่าตอนนี้ผสมน้ำก็คือซึมได้เลยกินได้เลยค่ะ
อ๋อเออสุดยอดครับท่านผู้ชมนะถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดช่วงนี้ไม่ได้กรีดหรอกนะแต่พอใช้ของเราเป็นไงได้กรีดครับแล้วน้ำยางคุณภาพไหลดีด้วยอ้าวขอบคุณพี่บุ๋มมากสำหรับการแชร์ประสบการณ์ในสวนยางพาราแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อเนื่องนะครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์
อ่า
โฟร์ ทรี และไบโอแบ็กของเราวันนี้ขอบคุณพี่บุ๋มมากครับสวัสดีครับ
หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้